พากันมุ่นป่า ไปละ ไปละ พากันไปละ น้อง น้อง มานี่ มานี่ มานี่เลย น้องเฮงเฮง เฮงเฮง เร็วๆ มานี่ มานี่ มา พาน้องมาลูกมา กระรอกเอ้ย มาตามพี่มา ไปแล้ว ขึ้นบนต้นไม้ไปแล้ว เห็นไหม สมชื่อเจ้ากระรอก ไหนดูดิ แม่เก็บอันนี้เนี่ย แม่เก็บอันนี้เนี่ย เนี่ย <laughs> เห็นไหม แม่เก็บอันนี้เนี่ย ไป ไป ไปบ้านนะลูก ไป ไป หำ ไป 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 หำ ไป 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 ไปละ ไปทำไมน่ะ ไป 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 แม่ไปแล้วนะ น้องไม่ไป แม่ไปละ โอ้ย ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนนะคะ <laughs> ไป ไปลูกไป ไป ไปเลย ไปขึ้นไป ไปไปไป ไปขึ้นไปลูกไป ไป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 ทำไมเนี่ย เอา ไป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  ไปกระรอกไป ไปทำไม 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 ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านเลย ขอบคุณมากจ้ะ